สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พระเถราจารย์กับพระเครื่องเมืองไทยในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปร่วมกันศึกษาเหรียญหล่อพระพุทธชินราช พิมพ์เข่าลอย หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เหรียญหล่อชุดนี้นะครับ หลวงพ่อเงินได้จัดสร้างในพ.ศ. 2493 เพื่อแจกเป็นที่ระลึกสำหรับผู้มีจิตศรัทธาช่วยกำลังแรงงานและกำลังทรัพย์ ในการจัดสร้างพระศรีทักษิณนุสรณ์ ซึ่งเป็นพระประธานจำลองอุโบสถวัดดอนยายหอม ในคลิปที่ผ่านมาได้นำเสนอเหรียญเสมา 8 รอบ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เป็นเหรียญที่น่าศึกษาและน่าสนใจนะครับ หากยังไม่ได้รับชมก็ย้อนกลับไปรับชมนะครับ ในคลิปนี้จะพาไปร่วมรับชมเหรียญหล่อพระพุทธชินราช พิมพ์เข่าลอย สาเหตุที่เรียกว่าพิมพ์เข่าลอย เพราะยังมีอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เป็นลักษณะพระพุทธชินราชเช่นกัน เรียกพิมพ์นั้นว่าพิมพ์เข่าจม ซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันพอสมควร แต่รูปแบบนั้นคล้ายกันนะครับ เป็นทรงสามเหลี่ยมและยันด้านหลังเหมือนกัน ทั้งมวลสารต่างๆ ก็มีลักษณะเหมือนกัน ที่แตกต่างกันคือรูปลักษณะของพระพุทธชินราช และแตกต่างกันมากก็เรื่องของเข่านะครับ ซึ่งพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์เข่าลอย ส่วนอีกพิมพ์หนึ่งเป็นพิมพ์เข่าจม ลักษณะเข่าจึงมีลักษณะสูงต่ำแตกต่างกัน ตามลักษณะของพิมพ์ ก่อนที่จะเข้าไปศึกษาเหรียญขององค์ท่านนะครับ ขออนุญาตนำชีวประวัติขององค์ท่านมาบันทึกไว้ เพื่อบูชาองค์ท่านไว้เช่นเคยนะครับ หลวงพ่อเงินจันทสุวรรณโน หรือพระราชธรรมมาภรณ์ เป็นพระเกจิอาจารย์ในจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อเงินนั้นนะครับ มีพระรุ่นเก่าปรากฏนามเช่นกัน ก็คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในวงการพระเครื่องนะครับ ก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน มีราคาแพงและหาดูค่อนข้างยากศึกษาเหรียญพระพุทธชินราช หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนั้น ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และเป็นที่เคารพกันในศิษยานุศิษย์โดยประวัติคร่าวๆขององค์ท่านนะครับ หลวงพ่อเงินเกิดเมื่อวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2433 ในครอบครัวเกษตรกรรม ที่จังหวัดนครปฐม บิดาท่านชื่อพรหมด้วงพูน มารดาชื่อกรองด้วงพูน ท่านเป็นบุตรคนที่ 4 ในพี่น้อง 7 คน ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2453 ณ พัทธสีมาวัดดอนยายหอม มีปลัดหวย เจ้าอาวาสวัดดอนยายหอมในขณะนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าจันทสุวรรณโน หลังจากบวชแล้วท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัย และศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน และออกเดินธุดงค์ไปยังภาคเหนือ จากนั้นถ้าได้เดินทางกลับมา ที่วัดดอนยายหอม ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองเจ้าอาวาสวัดดอนยายหอมเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พ.ศ. 2459 และได้เข้าดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดดอนยายหอม เมื่อพ.ศ. 2466 เนื่องจากพระปลัดหวยอดีตเจ้าอาวาสได้ถึงแก่มรณภาพ เมื่อเดือนธันวาคม 2504 ท่านก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในนามพระราชธรรมพร เมื่อพ.ศ. 2520 ท่านก็เริ่มอาพาธและได้ถึงแก่มรณภาพในวันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2520 ณ โรงพยาบาลรามาธิบดี สิริรวมอายุได้ 86 ปี 66 พรรษา ครับนั่นคือประวัติคร่าวๆขององค์ท่านนะครับ ทีนี้เรามาร่วมกันศึกษา เหรียญพระพุทธชินราช ซึ่งองค์หลวงพ่อได้เมตตาปลุกเสกไว้นะครับ ดูลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญนี้ พระพุทธชินราชค่อนข้าง บางและเล็กนะครับถ้าเป็นพิมพ์เข่าจมจะอวบอิ่มมากกว่านี้นะครับ เป็นการ หล่อผสม ด้วยโลหะหลายชนิดนะครับเช่นเดียวกันนะครับ มีวรรณะที่มีความหลากหลายแตกต่างกันพบมากที่สุดคือเหลืองอมเขียว เนื่องจากใช้ทองที่เหลือจากพระประธานเป็นหลักทำให้แก่ทองเหลือง ส่วนผิวอื่นๆนะครับโทนสีน้ำตาลไหม้เกือบดำบางทีเรียกว่าเนื้อขันลงหิน เมื่อเกิดสนิมแล้วจึงกลับดำ เหมือนลักษณะที่นำมาเสนอนี้นะครับ ซึ่งผิวนี้ค่อนข้างดูง่ายและปลอมยากนะครับส่วนเนื้อทองเหลืองนั้นปลอมง่ายเพราะว่า สามารถที่จะนำทองเหลืองไปผสม ทำให้เกิดเนื้อในลักษณะแบบนั้นได้แต่เนื้อขันลงหินแบบนี้ บ่งบอกถึงอายุของพระได้ค่อนข้างง่ายกว่าโดยจากศึกษาตำราหลายเล่ม เนื้อนี้ค่อนข้างที่จะ เก็บสะสมได้เลยนะครับนี่เทียบกับตำราหลัก ที่นำมาเปรียบเทียบให้ดูนี้นะครับ ครับก็เป็นอันจบการศึกษาร่วมกันสำหรับพระพุทธชินราช หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมในคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับในคลิปหน้าจะพาไปศึกษา เนื้อพระโลหะผสมนะครับจะเอามาเปรียบเทียบให้ดู ระหว่างโลหะผสมที่จะสร้างในยุคนั้น ที่จะสร้างโดยหลวงปู่ชู วัดนาคปก นะครับพิมพ์หลวงพ่อโต ซึ่ง หลักการสะสมและศึกษานั้น นอกจากพิมพ์แล้วยังศึกษาเนื้อพระในยุคนั้นให้ดี จะเป็นอย่างไรนั้นมาร่วมกันติดตามรับชมในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ